เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็พบกับเกม ARK อีกเช่นเคยวันนี้เราเราจะมาจับอ่าตั๊กแตนกันนะผม จะพาไปจับตั๊กแตนจับ ง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะครับผมยากนะ <laughs> ไม่ใช่จับง่ายๆ ไม่ใช่จับง่ายๆนะครับผมไปไปไปเดี๋ยวพาไปจับกันนะผม เดี๋ยวจะพาไปจับกันก่อนอื่นเลยเราจะพาไปดูก่อนเดี๋ยวครับเอาแมวไปหนึ่งตัวอย่าลืมนะครับผมพกแมวไปด้วย โอเคครับผมจะพาไปดูหน้าตาตั๊กแตนเป็นเงี้ยผมเนี่ยอย่างเงี้ย เท่ไปล่ะเท่ไปล่ะ เท่ไปล่ะ <laughs> เท่ไปล่ะโอเค มันทำอะไรได้ครับใส่อาวุธได้ครับผมนี่ครับใส่ ใส่มีดไอ้ยานี่ครับถือมันจะถือมีด หลายคนอยากได้ผมก็อยากได้ครับผมผมไปเล่นเซิร์ฟ <laughs> เซิร์ฟออนไลน์ยังหาไม่ได้เลยมันหายากนะมันจะหาง่ายๆ ผมเล่นเซิร์ฟออนไลน์ก็ยังหาไม่ได้ครับผมใส่ขวานก็ได้ ผมใส่ขวานใส่ขวานก็ไปฟันไม้ อ่า ใส่ไอ้นี้ใส่หอก ก็ ก็ก็ได้อยู่ครับผมใส่ปืนได้ไหม ใส่ปืน ใส่ อาร์ พี จี ครับผมคงก็ได้นะครับใส่ อาร์ พี จี โอเค พอพอ มาใส่มันนะครับ อาร์ พี จี เก็บไว้ก่อนใส่นี่ใส่นี่ละเท่ใส่คบไฟก็ได้ครับผมให้มันถือคบไฟก็ได้เวลากลางคืน เราก็เดินขี่โอ้อย่างแจ่มใส่คบไฟสองอันอย่างแจ่มครับผม ไฟก็ได้ใส่อาวุธอะไรเงี้ยใช้ได้อยู่โอเคครับเราจะพาไปจับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปหาอาหารจับก่อนครับผมอาหารจับของมันก็คือ เขาของหนอนทะเลทรายนะครับผมเราไม่สามารถเอาเนื้อไปจับมันได้เนื้อไม่กินครับผมมันหยิ่งเนื้อน่องก็ไม่เอาไม่ชอบ <laughs> มันกินของแปลกๆช่วงเนี้ย ไอตัวนี้กินของแปลกๆครับผม โอเคครับเราจะเอาตัวไหนไปดีครับหนอนทะเลทรายเก่งนะครับผม พอพอๆกับอัลฟาสักตัวหนึ่งแหละน่าจะเก่งอยู่ ครับมองซ้ายมองขวามังกร มังกรมันหามันหายากมั้งเอาเทคไปแหละครับผม เอาเล็กไปไล่หดๆน่าจะเจออยู่มันหายากผมมันไม่ใช่ว่ามันเกิดอ่าถี่ๆนะมันก็คือแบบอย่างไงนานๆเกิดตัวสองตัวครับผมมันหายาก มันหายากครับผมมันเป็นเขาอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าเจอแล้วโอเคครับเดี๋ยวไป มันจะอยู่แถวทะเลทรายครับผมรอบๆทะเลทราย รอบทะเลทรายเลยอ่ะนะครับผม รอบๆทะเลทรายนะที่เป็นทะเลทรายนะ <laughs> ถ้าในในภูเขาในในบริเวณที่เราอยู่เงี้ยไม่มีมันไม่มีทรายมันอยู่ในดินครับผมมันจะมุดดินอยู่ มันจะมุดดิน อยู่ในดินแค่นั้นเอง โอเคครับ ไป พาจะพาไปดูแล้วกันไม่รู้จะเจอเปล่านะครับผมมันหายากเพราะผมเคยเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟออนไลน์แหละเซิร์ฟคูณสิบแล้วครับผมมันหายากครับตอนผมไปหา หาเป็นชั่วโมงอ่ะประมาณ สองสาม ชั่วโมงเจอตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็แล้วก็หาไม่เจออีกเลย ไม่รู้มันหายไปไหนโอเคครับผมเดี๋ยวขอไปหาดูก่อน โอเคครับผมเราก็มาถึงแล้วครับทะเลทรายแล้วก็เดินหาหาดูครับผมเดินวนๆหาเรื่อยๆอ่ะมันจะเจอสักตัวสองตัวแหละ แต่คงจะยากครับผมวันนี้ <laughs> ขนาดผมเล่นเซิร์ฟ ออนไลน์ยังหาไม่เจอเลยมันแล้วแต่เซิร์ฟครับผม มันแล้วแต่เซิร์ฟว่าเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่คูณสัตว์เพิ่มเท่าไหร่ถ้าคูณเยอะมันก็เจอเยอะแหละครับผม ถ้าคูณน้อยก็ไม่ค่อยเจอหรอกผมก็เดินหาพักนั่นแหละ ถ้าคูณเซิร์ฟคูณสัตว์คูณสัตว์นะครับผมคูณสัตว์เยอะ จะเจอแหละ โหนี่ เดินล่อนมันจะเดินตามตูดเราครับผมถ้าเราเจอเราเดินผ่านๆใช่ไหมเราเดินหันหลังด้วยครับผม <laughs> บางครั้งมันก็เดินตามตูดเรามา มันมุดดินอยู่มันมุดดินอยู่ เราไม่เห็นหรอกมันจะมุดดินอยู่ครับผม เราเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆคอยคอยหันหลัง คอยหันหลังดูเอาครับผม แล้วก็เจอ มันน่าจะอยู่แถวนี้ละมั้งผมเคยเจอแถวนี้ครับผม เคยเจออยู่แถวนี้ มันจะอยู่แถวนี้ มีตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เจอแต่ เจอแต่ไอ้ ตะคงตะขาบ มาหาเกตได้ครับผมหาเกตได้เยอะอยู่ หาเก็บเรื่อยๆหาของไปเรื่อยเผื่อเจอเผื่อจะเจอหนอนทะเลทราย <laughs> หาของไปเรื่อยๆครับผมอาจจะเจอ แต่ไม่ไหวอากาศร้อนครับผมอาจจะเป็นลมก่อน <laughs> ไม่ไหวอยู่ที่นี่ โอเคครับผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ครับมันจะมุดดินอยู่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะมุดดินมุดดิน มันจะมุดดินอยู่ผมเดินจุ่มๆมั่วๆก็เจอ เดินช้าหน่อย มุดดินกึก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 ก็ โผล่ขึ้นมาแล้วก็แง้มเข้าไปครับผม แง้มเข้าไปแง้มเข้าไป ไหวไหมเนี่ยทีเรา อืม ถ้ามังกรมาจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ผมว่ามังกรมันก็คงมุดดินหนีอยู่หรอมั้งเราต้องเอามังกรเดินพื้นอ่ะแต่ทีเล็กเราเดินพื้นอยู่แล้ว ไม่รู้ไหวหรือเปล่าจัดการมันจัดการมัน แง้มเข้าไปแง้มเข้าไป อุ้ยถึกนะเนี่ย <laughs> ถึกนะเนี่ยมันถึกนะเนี่ยกัดเหมือนยังไม่เลือดยังไม่เลือดยังไม่ไหลเลยครับผม เลือดจะไม่ไหลเลย กัดไปครับกัดเข้าไปกัดเข้าไป <laughs> อุ้ยมันถึกกันนะถึกเหมือนกันครับผม กัดเข้าไปกัดเข้าไป ทีเล็กเราเลือดลดไปหน่อยเดียวโอเคมันตีไม่แรงเท่าไหร่ครับผม ตีไม่ตีไม่แรงเท่าไหร่ พอได้อยู่พอได้อยู่ เลือดไหลยังนี่ อืมตีตั้งนานแล้ว <laughs> ยังไม่ตายเลยครับผม มันถึงกันนะเนี่ย เอามาป่ามาตีไหวไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าไหวนะ ขนาดทีเรียกกลับเป็นพักอ่ะ ที่ยังกลับเป็นพักเลยครับผม เดี๋ยวนะมาเลือดออกยังเนี่ยเฮ้ยเลือดออกก็เลือดออกแล้วครับผม เลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงแล้วอืมใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป โอเคตายแล้วครับผมฮะเวลหนึ่งเองเหรอ โหเวลหนึ่งจะขนาดนี้ ถ้าเจอเวลร้อยเป็นไงเนี่ย ดูที่มีอะไรมั่งนี่ครับผมเนี่ย เนี่ยเขี้ยวนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหม เอาเขี้ยวนี้มาสะสมให้ได้เยอะๆ ตัวหนึ่งจับ แล้วแต่เซิร์ฟคูณนะครับผมว่ามันคูณเท่าไหร่ ถ้าคูณสิบก็ไม่กี่อันหรอกไม่กี่ชิ้นออกมา สองสาม ชิ้นถ้าคูณ ถ้าคูณคูณหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่คูณหนึ่งน่าจะห้าชิ้นมั้งอย่างต่ำขั้น ห้าชิ้นหรือสิบชิ้นเนี่ยผมจำได้ละต้องมาดูก่อนครับผม โอเคไม่มีอะไรครับผม <laughs> มีไข่มุกกัน กับเขาแค่นั้นเองตัวละชิ้น แค่นั้นเองโอ้โหน้อยมากไข่มุกสองอันเอามาทำไมเนี่ย <laughs> น้อย น้อยจังเลย แค่นี้เอง ก็เดินเดินหาไปเรื่อยๆครับผมเดินหาไปเรื่อย หายากนิดนึงหายากนิดนึง ถ้าถ้าอกตั้งใจหาหน่อยครับผมถ้า ถ้าอกใจถ้าอกตั้งใจหาหน่อยก็น่าจะได้แหละวันนึงอ่ะแล้วสักตัวหนึ่ง <laughs> ตัวเดียว ถ้าจะได้เยอะๆต้องให้แอดมินคูณเยอะๆหน่อยแต่มันได้เขาชิ้นเดียวเองอ่ะ ได้แค่ชิ้นเดียวเองครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปจับเลยแล้วกัน เดี๋ยวหาก่อนครับผม โอเคครับผมเมื่อเราได้เขาครบแล้วไหนเขานี่ครับผมไม่ครบหรอก <laughs> ไม่รู้มันใช้กี่อันไม่เคยจับเหมือนกันโอเคครับเราก็ไป ไปอ่าเอาเอาไปไปช่องศูนย์มั้งผมจำได้นะช่องศูนย์หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงมันไงแต่แต่เราต้องทำยากันก่อนยายายากันแมงก่อนครับผมมันเป็นแมงเพราะว่า เราไปให้มันข้างหลังมันรู้ตัวอยู่แล้วครับผมมันไล่ตีหวดไล่หวดอยู่แล้วเราต้องทำยากันแมงหรือไม่ ไม่แน่ใจว่าชุดล่องหนจะช้ำจะจะจะชัดได้เปล่าลองลองดูสักสองอย่างแหละโอเคครับผมเดี๋ยวทำยา ทำยากันแมงก่อนยากันแมงก็ใช้อะไรไม่ค่อยเยอะหรอกครับผม ใช้อะไรไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ก็ต้องปลูกปลูกพืชปลูกผักสวนครัวก่อนมันก็ยากนิดนึงครับผมยากันแมงอ่ะ โอเคครับทำในครก ใส่ไปใส่ไปใส่ไป นี่ครับผมกันแมงเอามาแปดขวดมาให้หมด นี่ครับ ใช้ใช้หนัง ไม่ใช่หนังครับขนใช้ขนอันนั้นไงขนหมาป่ากับขนจิ้งจิงโจ้มีมีแค่สองสองสองตัวครับในแผนที่นี้จริงๆมันมีตั้งหลายขนแหละมีตั้งหลายตัว <laughs> แล้วก็นาติกแล้วก็ส้มแครอทแค่นี้เองผมใช้ไม่เยอะ ต้องทำทำปลูกผักอีกอะไรอย่างงี้ครับผมโอเคปล่อยไว้ก่อน เรามาดูอาร์ผมอานอานส่วนส่วนของอาน จับปุ๊บจะได้ขี่เลยโอเคครับผมอานก็ อันไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ใช่ป่ะไม่ใช่อันนี้ครับผมอานก็ใช้ไม่เยอะ ที่ก็ผมใช้หนังร้อยยี่ไป อ่าไฟเบอร์เจ็ดสิบห้าเหล็กสามสิบห้าครับผมไม่ยาก น่าจะทำกันได้ อาร์ วี อาร์ วี ห้าสิบนะผม R ตัวนี้ อาร์ วี ห้าสิบ ทำได้ตอน อาร์ วี ห้าสิบ จัดไปหนึ่งอัน พร้อมชุดเรียบร้อย <laughs> ชุดเอ่อชุดล่องหน เรียกชุดล่องหนทั้งนั้น โอเค เราก็จะไปจับอ่าเจ้าตั๊กแตนกันส่วนตั๊กแตนอยู่ที่ไหนครับอยู่ทะเลทรายครับผมเดินอยู่ในทะเลทรายจังเลย เก็บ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 พ่อกูไป เสียดาย อยู่แถวแถวแถวทะเลทรายครับผมอยู่แถวทะเลทรายอย่างเดียวเลย แถวแถวนี้ไม่มีอ่ะไม่มีผมไม่เคยเจอมันเดินแถวแถวนี้เลย แถวนี้ครับไม่มีเลยแถวในด้านในอ่ะ มันอยู่แถวทะเลทรายโอเคครับผมไป เอาอะไรไปดีครับผมเอานกไปดีกว่าเอานกไปแล้วครับจะได้ไปไว อันนี้มันยามจะเน่าไหมเนี่ยเอายาด้วยหนึ่งชั่วโมงครับผม โอเค ไป ไปเลยไปกันเลยโอเคไป โอเคครับเราก็มาถึงทะเลทรายแล้วบินไม่นานหรอก <laughs> อยู่นอกๆแผนที่นี่เองแล้วก็หาตั๊กแตนตัวหนึ่งครับผม จริงจ้างตั๊กแตนเดินให้ล่อนไม่ค่อยมีคนจับหรอกครับมันจับยาก <laughs> หาของยากครับผมไม่ใช่จับยากเราก็หาตัวที่มันเปลี่ยวๆสักตัวหนึ่งเอาเยอะๆ เดี๋ยวจับเคลียร์แมงป่องแป๊บนึงครับผมอุ้ยนี่ไงครับมันจะกระโดดมากัดเราตั๊กแตนระวังนิดนึง ระวังตั๊กแตนไล่กัด เคลียร์ของก่อน เรียบร้อยเดี๋ยวส่องดูครับผมว่ามันเวลอะไร ไม่ต้องเอาเวลเยอะหรอกครับผม <laughs> แค่ทดสอบให้ดูเอาเวลหนึ่งก็ได้มั้ง ขอดูที่มันที่เปลี่ยวๆกันครับผม มังกรก็บินมาจริงกลัวมังกรไล่กัด โอเคครับผมเราจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวตั้งนกเป็นโอเค โอเคครับลองลองใส่ชุดเอ่อชุดล่องหนดูก่อนแล้วมันมันจะใช้ได้ผลเปล่า ถ้าไม่ได้ผลเราก็เอาใช้ยา ลองดูครับผมลองดู ไปเราเอาไปใส่ช่องศูนย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ลองดูครับผม แอบแอบไปข้างหลัง มันกำลังสนใจเรื่องศพอยู่ โอ้ยมันนี่ <laughs> กระโดดกระโดดแล้วก็ไวเลยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว โอ้โหชุดล่องหนมันไม่เห็นได้ผลอะไรเลยกระโดดมาไล่แงบ คงอาจจะไม่ได้อยู่ข้างหลังก็ได้มั้ง เดี๋ยวขอจังหวะสวยๆก่อนครับผม โอ้ยพี่แกกระโดดไปตั้งไกล ดีไม่โดน ดีที่ไม่โดนครับผม มันโดดมาใหญ่แล้ว มันยังตามผมไม่เลิกเลยอ่ะ สงสัยไม่ได้ผลหรอกมั้งชุดล่องหนเนี่ย ตามผมไม่เลิกเลยครับผม ตามไม่เลิกเลย มันมันยังตามอยู่มั้งเนี่ย โอ้ยแกตามตามตื้อมากๆอ่ะ <laughs> มาอีกแล้วกระโดดมาอีกแล้ว ไปงุ้นก่อน ไอ้พวกนี้มันไม่ตามให้เดี๋ยวเราขอลองอีกทีก่อนถ้าไม่ถ้าลองอีกทีไม่ได้ผลผมว่าเลิกคิดเถอะเรื่องเอาชุดล่องหนไป แอบแอบไว้ด้านหลังเนี่ย <laughs> ต้องต้องค่อยไปมา ค่อยคานไป มันเดมันต้องมันหันหน้าครับผมมันไม่ยอมหันหลังให้อ่ะ ไอตัวนั้นยังตามอยู่เลยอ่ะไอตัวเนี้ย โหพี่เกียร์ตามโคตรโหดอ่ะ มันตามนกอยู่เลยครับผม เอ้ยเอาเยา <laughs> ก็โจทย์เลยไปดีกว่าไปดีกว่า เนี่ยแล้วก็เอาเอายากันแมงดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนครับผม กินยากันแมงแป๊บเดี๋ยวขอบินหนีไปไกลๆก่อนมันมันตามมากครับผมมันตามติดติดติดเลยแหละ ไม่รู้มันโกรธแค้นอะไรอยู่ โอเคครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไม่เรื่อง ชุดล่องหนทำไมมันไม่ได้เรื่องเลยมันต้องคานไปจริงๆครับผมมันต้องคานค่อยๆคานไปนะชุดล่องหนอะ <laughs> แต่ไม่เอาไม่ work ดีกว่าผมว่าเอายากันแมงดีกว่า กินเข้าไปอร่อย เรียบร้อยครับผมมันก็ไม่เห็นเราแล้ว แอบแอบไปข้างหลังแอบแอบไปข้างหลัง มันยังเห็นตะก <laughs> มันยังเห็นนกเราอยู่อ่ะ <laughs> นกเราไม่ได้กินยา เห็นกับมังนุ่นกับมังกร เดี๋ยวนะ มันยังตามอยู่เลยครับผมมันตามตื้อมากอ่ะ มันจะตามตามโคตรตื้อ โหจับยากนะเนี่ย ตามโคตรตื้อเลยดูดิ ต้องบินไปไกลๆก่อนบินหนีไปไกลๆก่อนครับผม ผมยังตามที มังกรก็จอดอยู่ตรงนั้นอีก โอเคครับโอเคครับผมคงไม่ตามแล้วล่ะ บินไปใกล้ๆกัน ตรงนั้นสองตัวเลยอ่ะตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยวๆตัวเดียวโอเค บินหนีไปไกลๆกันครับผม บินโคตรไกลเลยนะตอนนี้อยู่โคตรไกลเลยนะถ้าเห็นก็ไม่ไหวละ เฮ้ยมันหันหน้ามาทางนี้ครับผม โหจับโคตรยากเลยอ่ะ ไปหันหลัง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 อะ อย่าเห็นนะครับผมกินยากันแมงแล้วไม่เห็นแน่นอน เฮ้ยเห็นจริงๆด้วยแฮะ เฮ้ยเลี้ยวมาเลี้ยวมาอย่างนี้ ได้ป่ะได้แล้วครับได้ละ เรียบร้อย <laughs> ได้แล้วครับผมคูณสิบ คูณสิบไม่น่ายาก แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวผมเอาเนื้อให้ดูว่ามันจะกินเปล่าหลายคนสงสัยพี่เอาเนื้อได้เปล่ามันกินหรือเปล่า ลองดูผมอยากรู้โอเคครับเอาอ่านใส่ อ่านแค่นี้ครับผมก็จับไปแล้วสำหรับตั๊กแตน ตั๊กแตนชลดาจับง่ายๆเวลหนึ่งเอง นั่นกับมังกร <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอไปเตรียมเนื้อก่อนครับผม โอเคครับผมจะเอาเนื้อให้มันกิน จะกินหรือเปล่า มันหันหน้าไปงุ้นหันหน้าไปงุ้น อีตัวนั้นมันจะกระกัดผมไม่ดีอ่ะ เอ้ยอย่าไม่ดิ นี่ครับผมให้เนื้อไม่ได้นะเห็นไหม กด E ก็ไม่ได้ เห็นไหม นี่ครับผม ไม่ได้ไม่ได้มันไม่กินครับผมมันไม่กิน มันจะกินแต่ ไอ้เขาอย่างเดียวอ่ะโอ้โห โคตร อ่าโคตรจะเลือกอ่ะ โอเคครับพอจับได้ปุ๊บก็กินเนื้อ เอากับมันดิ <laughs> พอจับได้แล้วกินเนื้อ น้ำตาจะไหลเลือดน้อยมากครับผมเลือดมีสองร้อยเองอะ เลือดน้อยครับผมโอเคครับกลับบ้าน เสร็จภารกิจแล้วกลับกลับกลับ โอเคครับผมเราไปลองวิชาฟันดาบกัน ได้มาแล้วได้มาแล้ว <laughs> โอเคครับเอาเอา เอาไปลองกับ monster ก่อน น่าจะตีแรงมั้งมันมีคลิกอันนี้คลิก คลิกซ้ายก็ตีธรรมดาครับผมคลิกขวามันจะกระโดด ย่อ แล้วก็ไล่ฟันเชื่อแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไร โอเคครับมีตัวนิ่งๆให้ไล่ฟันอยู่ <laughs> คลิกขวาดูครับผม ย่อ โหนัดเดียวเองไปหวานเลยตัวนี้โจมตีเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้โจมตีพันเอ้ยร้อยเจ็ดสิบครับผม ร้อยเจ็ดสิบเองอะเลือดพันเดียว <laughs> เลือดน้อย อยากเล่นอยากเล่นเซิร์ฟคูณ stack จังเลยครับผมน่าจะ น่าจะเวอร์อะจริงๆแหละครับผมตีทีโอ้โหไปหวันแน่นอนโคตรมันอะ ตีโคตรมันอะรับรอง อืมครับผมอย่างเงี้ยโดดฟันโคตรมันถ้าตีธรรมดาล่ะ อืมโดดฟันก็เลือดไหลแล้ว หนีอย่างงี้เหรอหนี <laughs> ไปคนละที่คนละทาง นี่ครับฟันก็ตายอ้าวคนเล็มผมยังอยู่อีกกันเนี่ย <laughs> คนเล็มอยู่อีก คนเล็มสมุดโคตรนานเลยโอเคครับผมไป นี่ครับตัดไม้ก็ได้ตัดไม้เก็บหญ้าได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันน่าจะเก็บได้อะไรมันใส่ขวานได้ใช่ไหม อันนี้ก็ตีขวานได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันหนักเลยครับน้ำหนักเกิน ใส่ขวานก็ได้ไงแล้วก็เอาไปเอาไปฟาร์ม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 หินก็ได้ฟาร์มไม้ก็ได้ แต่น้ำหนักมันน้อยก็ผมสำหรับสำหรับเซิร์ฟคูณหนึ่งมันเอาคงไปทำอะไรงั้นไม่ได้ ถ้าต้องรอเล่นเซิร์ฟคูณ status เยอะ น่าจะน่าจะ work กว่า อย่างนี้ก็โอเคอยู่ครับผมเอาไปไล่ฟันสัตว์เล่น ตัวนิ่มเงี้ยย่อครับผมแล้วก็ฟันรัวๆโหอย่างมันเลย ฟันก็ไป เรี <laughs> ยบร้อยครับผมตัวนิ่มก็อาไม่อาจต้านทานได้ เฮ้ย raptor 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 ใส่ก่อนได้เปรียบอืมใส่ก่อนได้เปรียบอืมใส่ก่อนได้เปรียบเรียบร้อยไปหวานหมดครับผม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ตีต้นมงต้นไม้ล้มหมด <laughs> อืมไอ้มันเปลวครับผมเปลวโอ้อย่างเท่อะชอบชอบที่มันกระโดดไงเห็นไหม กระโดดไปเงี้ยฟิว อืออย่างเงี้ย ฟันมันฟันมันเรียบร้อยครับผม ชอบจริงชอบมันตอนกระโดด นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถ้าโกงเออ โกง status ได้เยอะหน่อยโหรับรองครับเทพครับผมกระโดดโคตรไกลเลยอะโคตรนานเห็นไหม กระโดดนานโดดไกลมาก ชอบเลยชอบชอบ โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับในการไปจับตั๊กแตน ขี่ทีเร็กซ์จับตั๊กแตนครับผมเป็นไงบ้างครับ <laughs> ก็น่าจะยากตรงตอนแค่ตอนหา ตอนหาหนอนทะเลทรายแค่นั้นเองยากตรงนั้นเองพอได้ข่าวมาแล้วก็โอเคอ่ะใช้ไม่กี่อันครับสำหรับ เซิร์ฟคูณสิบใช้ได้สองสามอันแหละน่าจะประมาณมั้งเวลหนึ่งนะ ถ้าคุณถ้าเซิร์ฟคูณหนึ่งน่าจะน่าจะห้าอันหรือไงผมจำได้ห้าอันไง นั่นประมาณแหละ เวลร้อยรู้สึกจะใช้ยี่สิบห้าอันนะผมคูณหนึ่งนะไม่รู้ว่าคูณสิบใช้กี่อันไม่น่าจะ ยังยังไงก็ต้องหาเผื่อเผื่อไว้นะครับผมถ้าเกิดจับแล้วหมดขึ้นมาไปหาใหม่มันก็ไม่ไหวละ โอเคผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมคลิปหน้าเจอกันไปจับอะไรดี เออจับแมวครับผมเนี่ยจับแมวจับแมว <laughs> โอเคครับผม